เอาเร็ว ครับ
สวัสดีครับ อยู่กับเราครับในช่อง
ครับ
Fuji Channel นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับวันนี้ วันนี้ก็พามาดู ศิริมงคลนะครับจะไปไหนครับนี่
ไปปลูกป่าครับ
พี่ปาล์มจะพาไป ผูกที่ป่านะครับผมเพราะว่า
ไข่โค้ง
ถ่ายท้องครับ
กินรากไม้กินสมุนไพรครับ
ใช่ครับให้เขาไปอยู่กับธรรมชาตินะครับวันนี้
เพราะว่าถ้าไว้ที่บ้านก็ตัดสมุนไพรถึงเราตัดมาให้ เขาได้เขาก็ไม่กินครับเขาไม่ค่อยกิน
ใช่ครับเพราะว่าช้างถ่ายท้องนี่ เขาจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ
เขาจะไม่กินหญ้าเลยครับเขาจะไม่แตะหญ้าเลยครับ
ใช่ครับ
เขาจะกินแต่ไม้แต่รากไม้
ถ้าพาไปผูกปลานี่ ยิ่งดีนะครับเพราะว่า เขาได้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็
ได้เลือกอาหารหลายๆอย่างกินครับสมุนไพร
ใช่ครับล่ามโซ่ยาวด้วยครับผม นี่
ก็ไม่ยาวมากครับพอสมควรครับ
ใช่ครับเพราะว่าก็ ป้องกันนะครับผม save
เพราะว่า
ทั้งควานทั้งช้างนะครับ
ช้างตัวผู้ด้วยครับเขา เรามัดขาเดียวครับเราไม่ได้ใส่ปลอกขาเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ถึงเขาจะไม่สบายแต่แรงเขาก็ยัง
เราไม่รู้ครับว่าเขาสบาย
เหมือนเดิมครับ <laughs> เดี๋ยวไป ติดตามชมเรื่อยๆนะครับ ขับรถตามตูดไปเลย นี่ ไป <coughs> ตามตูดไปเลยครับ เดินสง่ามากครับ
เป็นตั้งแต่วันไปแห่
โอ้ วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ อากาศกำลังพอดีเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ถือว่าเดินดีเดินเดินมีกำลังขาขึ้นครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เมื่อวานเมื่อวาน เดินขาไม่มีแรงก้าวครับ
อันนี้อาการ เริ่มเป็นนานยังครับนี่
วันนี้วันที่สาม
วันนี้วันที่สามครับ
เป็นตั้งแต่วันที่ไปแห่งานด้วยกันสามเชือกครับ
เพราะว่ามูลเขานี่เริ่มเริ่มออกกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ ถ้าช้างถ่ายท้องนี่มูลเขาจะเละนะครับ แล้วก็
มูลเขาน่าจะ
กลิ่นกลิ่นเหม็นออกแรงนะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามูลเขาเป็นก้อนนะครับ
ใช่ครับเริ่มเริ่มเกาะกันนะครับ
เราเป็นก้อนแต่ยังมีสีดำ ยังเหมือนกับเป็นดินยังอยู่ยังเป็นทิพย์มันยังอยู่
ตอนนี้อาการดีขึ้นหรือ ยังไงครับ
ดีขึ้นครับเมื่อวานอาการดีมากขึ้นครับ
ใช่ครับ
นี่น่าจะประมาณ
เมื่อวานพี่ปาล์มก็ไปนอนเฝ้านะครับผม
ตาเขาไม่เหงา เมื่อวานเมื่อวานตอนเช้านี่น่าจะ
ใช่ครับตอนนี้ ตอนนี้ตาสายตานี่เริ่มเปล่งปลั่งแล้วนะครับ เริ่มสดใสแล้วนะครับ
เอามาช่วยให้เขาดีเลยครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็
เขามูลเขากลับมาปกติเลย
ฝนตกครับช่วงนี้หญ้าก็เปียก ส่วนมากช้างนี่ชอบเป็น
หญ้า หญ้าน้ำสูง
ชอบเป็นตอนฝนตกนะครับ ช้างถ่ายท้องชอบเป็นตอนฝนตก อ่ะเดี๋ยวเราไป เจอกันอีกทีนะครับ โอเคครับ อ่ะตอนนี้ก็ ถึงลาดยางครับ อืมเดินมา ซูมให้ดูครับ นี่ครับนี่ป่า ป่าก็ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะครับนี่ นี่ครับแถวโรงพยาบาลนะครับ ป่าใหญ่ครับป่าใหญ่ป่าภูดิน แต่ก่อนนี้มีช้างมาผูกแถวนี้เยอะมากครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีครับ นะ ก็เอาหอกมาด้วยก็ป้องกันนะครับผม ใช่ครับ safety ครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ทีมงานเรา ประมาทไม่ได้ครับ ไปแล้ว นำทางไปก่อนเลยครับ ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับผมป่า แต่ว่าต้องเดินเข้าไปนะครับ ขับรถเข้ามาไม่ได้ เอาเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ ที่ที่ คนเขาไม่ได้ผ่านนะครับผม รู้สึกว่าจะมีช้างอยู่แถวนี้ด้วยนะครับเพราะว่า เดินเข้ามานี่ผมได้ยินเสียงช้างร้องเมื่อกี้ น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ สิ่งคนก็เดินไปก่อนนะครับ พี่ปาล์มกำลังหาที่ผูกนะครับผม เราก็เดินตามหลังนะครับ ป่าเท่านี้นี่สมบูรณ์มากนะครับผม โอ้โหป่าใหญ่มากเลย ไปครับ ผจญภัย ตรงนี้บ่ เอาตรงจะเอาตรงนี้นะครับ ตามจะผูกตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าจะเอาช้างมาผูกป่านี่
เล่นเว้ย
ก็ต้องมาสองคนนะครับผมถ้าว่าแบบ ความปลอดภัยจริงๆนะครับ มาช่วยดูกันด้วยนะครับ
เล่นไป
ตอนนี้พี่ปาล์มกำลังจะ ผูกนะครับ
เราต้องไล่ให้เขาหันหลังเลย
ใช่ครับ มาดูวิธีนะครับ ศึกษากันไปครับวันนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็ คุณพ่อก็ ไปดูแม่นะครับผม ก็ต้อง
เอา
ช่วยดูกันนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ รับผิดชอบเอง ได้แล้วนะครับ ก็ อยู่กันสองคนครับกับพี่ปาล์ม ช่วยกันดูนะครับวันนี้ สอดส่องนะครับ
เสร็จนะครับนี่ก็เราก็ ผูกต้องดูบริเวณรอบๆครับ
ใช่ครับต้องดูเลยครับผม
ว่ามีหญ้ามีอะไรให้เขาพอเดินหากินได้ไหม
ใช่ครับ
แต่ส่วนมากถ้าช้างมาอยู่ในป่าแล้วเขาจะหากินรากไม้มากกว่าครับ
นี่ก็เราก็ปล่อยเลยนะครับผมผูกเสร็จแล้วก็
เราจะมาดูตอนเที่ยงอีกรอบหนึ่งครับตอนเที่ยง
ใช่ครับ ก็กลับบ้านก็
ตอนเที่ยงก็
มาดูเรื่อยๆครับ
มาดูตอนเที่ยงแล้วก็อีกรอบตอนเย็นตอนมาเอากลับเลยครับ
พี่ไม่ได้สอดเชือกคอ
ดูครับเขาจะเดินหาเก็บรากไม้รากอะไรกัน
ฝนอย่าตกเลยฝนเอ้ยพอแล้ว ฝนตกจนทำอะไรไม่ได้นะครับนี่
ช้างบางเชือกนี้มาผูกอย่างนี้ไม่ได้ครับไล่เลย
ใช่ครับส่วนมากนี่
อันนี้
เวลาช้างมันจะไล่มันชอบมาไล่แต่ตอนมาผูกป่าอย่างนี้แหละครับผม
ใช่ครับเพราะว่าช้างผูกในบ้านกับผูกป่าอาการมันแตกต่างกันครับ
ใช่ครับ
อันนี้
เวลาอยู่นอกสถานที่นี่ มัน
เหมือนกับเขาได้ได้เป็นอิสระของเขาเขาได้เล่นแล้วเล่นเตลิดครับ
ใช่ครับสองด้านสองมุมครับ
แต่สำหรับศิริมงคลแล้วมาเอาคนเดียวก็ ไม่เป็นไรครับถ้ารู้ใจเขาเราต้องดูอาการช้างของเราก่อน
ใช่ครับต้องดู
ถ้าอาการไม่ไม่ดีก็ต้องหาคนมาช่วย
ดูอาการก่อนครับ
อันนี้ถ้าเดินออกตามเดินออกทางไหนนี่เดินตามเลยครับ
นี้อาการเป็นไงครับ
นี่ก็ดีขึ้น ก็ปล่อยให้เขา
เพราะว่ามูลมูลเริ่มจับกันแล้วนะครับ
มูลเป็นก้อนครับแต่ยังสีดำอยู่
ใช่ครับ
ยังไม่ดีเท่าไหร่
เริ่มเกาะตัวแล้วครับ
เอา อยู่นี่เด้อ เดี๋ยวตอนเย็นมาเอา
นี่ได้เดี๋ยวมาดูใหม่
เดี๋ยวมา ดูตอนเที่ยง สู่ฝั่งด้านนู้นดูเดินตามสิ
มองตามครับข้างหลัง
เดินตาม <laughs> เดินตามควาน
เดินตามควานครับ
เขากลัวเขาเอาเขามาปล่อยครับ
ใช่ครับ
แต่เราไม่ได้มาปล่อยเขาครับเรามาให้
ดูสายตาเขามองตามเลยนะครับดูเขาจะเดินมาตามหลังครับ
เดินตามหลังนะครับจะกลับบ้านด้วยนะครับนี่ถ้าปล่อยเดินตามนี้เดินกลับบ้านด้วยจริงๆ
ใช่ครับ แล้วก็ เดินไป รถนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูใหม่นะครับ
ดูตอนเที่ยงครับ
โอ้โหดูเขามองตาม ทางไหนครับฟาร์ม
นี่แหละดูกัน
ลืมครับป่ามัน ทึบครับผม
อีกลืมโว้ยเอาเช้าไปปลูกป่าคนเดียวไอ้กระกลวงเนี่ย